พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จออกณพระที่นั่งอัมพรสถานพระราชวังดุสิต พระราชทานพระบรมราชวโรกาส ให้เอกอัครราชทูตต่างประเทศประจำประเทศไทย เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้งตามลำดับดังนี้ นายโบชยันมาโลฟ เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง แห่งสาธารณรัฐสโลวีเนียประจำประเทศไทย นายฟลองซัวอึนกูนาบาลูมูเอเน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง แห่งสาธารณรัฐประชาธิปไตยคองโกประจำประเทศไทยคนแรก นายฮัสซาน อับเดลสลาม โอเม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง แห่งสาธารณรัฐซูดานประจำประเทศไทย นายอาบูบากาคาริม เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง แห่งสาธารณรัฐเซียราลีโอนประจำประเทศไทย นายวาตังยาออชวีลี เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งจอร์เจียประจำประเทศไทย นางสาวจูลีเด คายือฮัน เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทถวายอักษรสารตราตั้ง เป็นเอกอัครราชทูตวิสามัญผู้มีอำนาจเต็ม แห่งสาธารณรัฐตุรกีประจำประเทศไทย